นี่คือคำพูดจากใจจริงของเจ้าอย่างนั้นหรือเวนดี้ เจ้าจะเอาคืนข้าเอาคืนด้วยวิธีใด หากเจ้าเป็นนักฆ่าจากประเทศอื่น ก็จงเผยจุดประสงค์ที่แท้จริงออกมาซะ นางต้องการจะฆ่าเราสินะ งับ เอ๊ะ อะ นี่น่ะเหรอที่เจ้าจะเอาคืน ใช่แล้วล่ะ ท่านกัดข้า ข้าก็ต้องกัดท่านคืน นี่เรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน เฮ้ นี่เจ้าทำอะไรน่ะ ข้าควรโยนเจ้าลงไปจริงๆ ยังไม่จบแค่นี้หรอกนะ องค์หญิงเอมี่อีดิธ ฟาบาท ยายองค์หญิงจึงเมาขนาดนี้ได้เพคะ พานางไปล้างหน้าล้างตา เดี๋ยวหม่อมฉันจะช่วยให้องค์หญิงส่างเมา ไหนบอกว่าเหล้าที่นี่ไม่แรงยังไงล่ะ แล้วทำไมข้าถึงได้เมาได้ล่ะเนี่ย นอกจากนี้หลังจากดื่มเมาแล้ว ข้าทำอะไรลงไปบ้างเนี่ย นึกอะไรไม่ออกเลยจริงๆ ฮะ จริงด้วย ข้ามีของบางอย่างที่จะให้นีบูอา ชุบ เสด็จพ่อเลือกเจ้าชายองค์อื่น ส่วนเจ้าเลือกซัมซี แม้แต่รูปปั้นยังไม่เหลือให้ข้า ในสายตาของพวกเจ้า ข้าคงเป็นราชาที่ไม่ได้รับพร แต่ไม่เป็นไร ข้าได้เจอสิ่งที่น่าสนใจแล้ว เอ๊ะ นีบูอาท่านอยู่ที่นี่หรือเปล่า หืม พอส่างเมาแล้วก็อดใจไม่ไหวอยากพบข้าอย่างนั้นเหรอ อยากเจรจาวันแต่งงานแล้วหรือยังไง ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ข้ามาที่นี่เพื่อส่งต่อสิ่งนี้ให้กับท่านต่างหากแหละ รูปปั้นเหรอ โบรดี้บอกว่ามารดาของท่านฝากไว้กับเขามาโดยตลอด ข้าได้ยินมาว่าในบาบิโลน รูปปั้นเป็นสัญลักษณ์ของการอวยพร แม้ข้าจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างพวกท่าน แต่ข้าคิดว่ามารดาของท่านต้องรักท่านมากแน่ๆ ดึง เจ้าจะบอกว่านางไม่ได้ทอดทิ้งข้า แต่นางยังอวยพรให้ข้าอยู่ใช่ไหม <laughs> แน่นอนอยู่แล้ว ไม่ค่อยเห็นด้านที่เปราะบางของนิบูอาแบบนี้เลย ให้เขากอดแบบนี้สักพักก็แล้วกัน อีกไม่นานจะได้เข้าร่วมงานแต่งงานของนิบูอาแล้ว ลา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  ฮะ เสเสียงอะไรกัน แม่จ๋า ได้ยินมาว่าท่านอัครเสนาโบรดี้ตกใจกลัวจนป่วยเพราะเห็นรูปปั้นหินหลั่งน้ำตาเป็นสายเลือด ท่านมหาปุโรหิตซัมซีกำลังไปที่จวนของเขาเพื่อชำระล้างสิ่งสกปรก องค์หญิงเอมี่อีดิธเองเดินผ่านเส้นทางนั้นหรือเปล่านะ ท่านเมนิตาดูทางโน้นสิเจ้าคะ ไม่รู้ว่าเจ้าหญิงเอมี่อีดิธกำลังมองหาอะไรอยู่ นางไปนู่นมานี่ทั้งวัน ได้ยินมาว่าทุกที่ที่นางไปมักมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นเสมอ หญิงสาวอับโชคเช่นนางจะมาเป็นนายหญิงของบาบิโลนได้อย่างไรกันล่ะ เห็นได้ชัดว่าท่านเมนิต้าคู่ควรกับราชามากกว่าตั้งเยอะ ดูเหมือนจะไม่ต้องถึงมือข้า พวกเจ้าว่าไงนะ น้ำตาโลหิตของรูปปั้นหินต้องเป็นลางร้ายอย่างแน่นอนพะยะค่ะ เป็นสัญญาณว่าจะให้เจ้าหญิงเอมี่อีดิธอยู่ในบาบิโลนไม่ได้ ใช่แล้วพะยะค่ะฝ่าบาท เรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับองค์หญิง นี่จะต้องเป็นสัญญาณเตือนจากพระเจ้าเป็นแน่ <laughs> พวกเจ้าจะบอกว่าให้ข้าส่งเอมี่อีดิธกลับมีเดียอย่างนั้นเหรอ จะว่าไงนะ พระราชาประกาศยกเลิกงานแต่งงานอย่างนั้นเหรอ ใช่ไหมคะ ได้ยินมาว่าเหล่าขุนนางเป็นคนบอกให้องค์ราชาส่งเอมี่อีดิธกลับมีเดียไป แม้องค์ราชาจะไม่เต็มใจนะ แต่ก็ทำได้เพียงประกาศยกเลิกงานแต่งงานไปก่อนชั่วคราว ช่างอบอุ่นหัวใจยิ่งนะ ไป ไปชมใบหน้าที่โศกเศร้าของเจ้าหญิงแห่งมีเดียกัน <laughs> นั่นเอมี่อีดิธไม่ใช่เหรอ เชอร์วี่เหรอ ได้ยินว่าพระราชาสั่งยกเลิกงานแต่งงาน อีกไม่นานเจ้าก็คงจะถูกไล่ไปจากที่นี่สินะ แต่อย่าเศร้าไปเลย ข้าแนะนำพี่ชายของข้าให้เจ้าได้นะ ฮึ พี่ชายของนางคือเจ้าอ้วนที่มากับทูตชาวยิวนั่นน่ะแหละ ไม่จำเป็นหรอก ข้าไม่สนใจที่จะเป็นพี่สะใภ้ของเจ้า เอมี่อีดิธ เจ้าอย่าเพิ่งรีบร้อนไปสิ แม้เสด็จพี่ของข้าจะดูเอ๋อเอ๋อและอ้วนลงพุง แต่อย่างไรเขาก็เป็นเจ้าชายชาวยิวเชียวนะ แค่นั้นก็มากเกินพอสำหรับเจ้าแล้วไม่ใช่หรอกเหรอ ฝ่าบาท ได้มาเจอกันที่ทางเดินแล้ว เป็นไปได้ไหมว่าหลังจากยกเลิกการแต่งงานกับมีเดีย ทางบาบิโลนจึงคิดจะแต่งงานกับชาวยิวอย่างข้า ดังนั้นเขาจึงตั้งใจมาหาข้าน่ะ อะ ฝ่าบาทท่านมา เดินผ่าน ไม่ได้มองเราเลยแม้แต่น้อย เอ๊ะ เวนดี้มากับข้า นี่มันบอลลูนอากาศร้อนนี่นะ ไม่ใช่ว่ามันพังไปแล้วหรอกเหรอ ตอนที่ไปช่วยซัมซีน่ะ ข้าได้สั่งให้คนทำมันมาขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่ง โดยเลียนแบบบอลลูนของเจ้า เอ๊ะ ข้ามีเกียรติพอที่จะเชิญเวนดี้ขึ้นมาขี่ด้วยกันหรือไม่ นีบูอา ท่านโง่นี่โง่จริงๆ เชือกเส้นนี้มีไว้ควบคุมทิศทางของบอลลูน อย่าจับมันไปเซมาเซไปสิ เวนดี้ ข้ามีเรื่องอยากจะบอกเจ้า ข้าได้ประกาศยกเลิกงานแต่งงานไปแล้ว ตอนนี้ข้าไม่สามารถแต่งงานกับเจ้าได้ชั่วคราว ข้าไม่สนใจหรอกว่าจะได้แต่งงานกับท่านหรือไม่ ไม่จำเป็นจะต้องบอกข้าเลยสักนิดนึงนี่นะ ข้าเป็นคนบังคับเองก็ได้ เวนดี้ มองข้าสิ หากเจ้าไม่สน เหตุใดเจ้าจึงร้องไห้ด้วยล่ะ เอ๊ะ เมื่อเมื่อครู่มีขี้เลื่อยแทงมือข้า มันเจ็บมากเลยร้องไห้ออกมาน่ะ ไม่ใช่เพราะเรื่องที่ท่านประกาศยกเลิกการแต่งงานอะไรสักหน่อย มัก จูบเบาๆ การยกเลิกงานแต่งงานแค่ชั่วคราวเท่านั้น เอ๊ะ ริมฝีปากของนิบูอานุ่มจนจักจีฝ่ามือไปหมด น้ำเสียงที่อ่อนโยนของเขาทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวอย่างบอกไม่ถูก ข้าสัญญาว่าสุดท้าย จะต้องเป็นเจ้าและข้าที่อยู่ร่วมกันในอาณาจักรแห่งนี้ อืม จุง ลงมาสิ ฝ่าบาท องค์หญิงเอมี่อีดิธ บรรดาเสนาบดีพากันมาชุมนุมที่หน้าราชบัลลังก์บอกว่ามีเรื่องสำคัญจะกราบทูลพะยะค่ะ ฝ่าบาทรีบไปดูเถิดพะยะค่ะ องค์หญิงเอมี่อีดิธคือทูตที่เทพีแห่งยมโลกส่งมาเพื่อเก็บเกี่ยวชีวิตของผู้คน ฝ่าบาทโปรดทรงตรวจสอบตัวตนที่แท้จริงขององค์หญิงด้วยไฟด้วยพะยะค่ะ จริงจัง โปรดทรงขับไล่เจ้าหญิงที่ชั่วร้ายออกจากบาบิโลนด้วยเถิดนะพะยะค่ะ ดูเหมือนพวกเจ้าได้คืบจะเอาศอกนะ ถ้าเจ้าหญิงไม่ตายในกองไฟแสดงว่านางไม่ใช่ทูตที่เทพียมโลกส่งมา ฝ่าบาทจะให้บาบิโลนมีเมล็ดพันธุ์แห่งความชั่วร้ายไม่ได้นะพะยะค่ะ ดูเหมือนพวกเจ้าจะอยากจะไปอยู่ที่หอคอยบาเบลกัน น่ากลัว สถานที่องค์หญิงเอมี่อีดิธไปบ่อยที่สุดก็คือห้องสมุดในวัง ปรากฏตัวขึ้น หากนางอัปมงคลจริง เหตุใดองค์ราชาจึงไม่เป็นอะไร <laughs> มันจะสายเกินไป ถ้าเราให้องค์ราชาเป็นอะไรไป ท่านมหาปุโรหิต การที่ท่านปกป้ององค์หญิงถึงเพียงนี้ คงจะถูกพลังของเทพีแห่งยมโลกทำให้สับสนแล้วสิท่า ท่าน โกรธ ซัมซี ขอบคุณที่ท่านช่วยพูดแทนข้านะ หากข้าสามารถพิสูจน์ได้ว่าข้าบริสุทธิ์จริง ข้าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องถูกจับเผาใช่ไหม เจ้าจะออกจากวังเหรอ ข้าต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองนี่นะ แน่นอนว่าต้องไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุซะก่อน บนใบหน้าของเขาเหมือนมีตัวหนังสือเขียนไว้ว่าข้าไม่สบอารมณ์ที่เจ้าไม่พาข้าไปด้วย แต่ข้าหยิ่งในศักดิ์ศรีข้าจะไม่พูดอะไรทำนองนั้นเลย นีบูอา ไปกับข้านะ ยังไงก็ต้องมีว่าที่สามีคอยดูแลถึงจะปลอดภัย
ถือว่ายังรู้ตัว
แต่เป็นแค่คนคอยคุ้มกันในที่มืดอย่างลับๆนะ แบ้ ที่นี่คือจุดที่สามหรือก็คือสถานที่ที่โบรดี้ตกใจกลัวจนป่วย เพราะรูปปั้นหินหลั่งน้ำตาเป็นสายเลือด เราจำได้ว่ามีหนังสือเล่มหนึ่งเขียนเอาไว้ว่าเถาวัลย์เลือดจะหลั่งของเหลวเป็นสีแดง ปรากฏ ไม่รู้ว่าตาของรูปปั้นจะทำมาจากวัสดุนี้หรือเปล่า หลบ คิดไว้อยู่แล้ว ว่าต้องมีใครบางคนพยายามจะเล่นงานข้า เมื่อรู้ว่าข้ามีวิธีที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง พวกเจ้าก็เริ่มลงมือสินะ ทูตชาวยิว
รู้ตัวจนได้นะ เดิมทีเราต้องการให้ความคิดเห็นของประชาชนเพื่อให้ราชายกเลิกงานแต่งงาน เพื่อให้เจ้าหญิงของพวกเราขึ้นครองบัลลังก์ เมื่อท่านรู้ตัวแบบนี้แล้ว คงต้องฆ่าปิดปากสถานเดียว
ในเมื่อข้าคาดเดาถึงแผนการของพวกเจ้าออกอยู่แล้ว ข้าจะมาคนเดียวได้อย่างไรเล่า
เอออะไรนะ ชุบ เออทำไมถึง องค์ราชา
นีบูอา ลูกเตะเมื่อกี้เท่สุดยอดไปเลย
จับตัวคนร้ายพวกนี้กลับไปก่อน เพื่อแสดงให้คนที่สงสัยในตัวเจ้าได้เห็น
งั้นก็ไปกันเถอะ
ฟึบ
อะ
กอด ใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อแบบนี้ครั้งหน้าห้ามทำอีกนะ จริงจัง
เข้าเข้าใจแล้วน่ะ
นั่นมันทูตชาวยิวไม่ใช่หรอกเหรอ เป็นเขาจริงๆ ได้ยินมาว่าองค์ราชาและองค์หญิงเอมี่อีดิทออกจากวังในยามดึกดื่น เพื่อใช้อุบายล่อให้คนร้ายที่อยู่เบื้องหลังออกมา ชาวยิวไม่จริงนะ
นาฟลี
เออองค์หญิงโปรดช่วยกระหม่อมด้วย
องค์หญิงเชอร์วี่รู้จักแบบนี้ งั้นก็ง่ายเลยนะสิ ชายคนนี้ได้ทำให้ผู้คนนินทาข้าในด้านลบในบาบิโลน เพื่อที่จะช่วยให้เจ้าขึ้นมาแทนที่ข้าและกลายเป็นพระชายาของนิบูอาสินะ เอ๊ะ